<laughs> ตัวเล็กๆ แน่เล็กๆ ดัน กัด โอ้ย ไม่โดน ไม่อยู่ ไม่โดน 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 ไม่โดนครับ นี่ครับส่ายเมืองเพชรนะครับ สี่จุดห้า เซน อยู่แล้ว นี่ครับส่ายเมืองเพชร โอ้ สี่จุดห้า เซน สองไม้เอง นี่ครับโอ้ สายสวย นะ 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 เอาปลาเปล่า ปลาช่อนฮะ ติดตัวใหญ่ด้วยมาเอาด้วย ใหญ่ มา นี่ครับ นี่โอ้โห นี่นะครับนะฮะ ดู โอ้ ใส่ใช้ได้เลยนะครับกับกบทรายนะครับส่ายเมืองเพชรลุยหมายได้ดีมาก นะครับโอ้ย เฮ้ยหลุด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  อึ๊บหลุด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  นี่นะนะ กี่หลุดนี่ นะ ใสสวยเลยนะครับ ตุยลุยหมายอย่างนี้ได้ดีมากนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเลย